บทเรียนจากพระวจนะนะคะ วันนี้หัวข้อ วัตถุประสงค์ของการถืออดอาหารและอธิษฐาน ตอนที่หนึ่งนะคะ เรามา เรียนรู้ด้วยกันนะคะ ประการที่หนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์ของการถืออดอาหารและอธิษฐานนั้น ประการที่หนึ่งเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า มีมีใครเคยอดอาหารแล้วและอธิษฐานไหมคะ ห้องเรา มีอยู่เนาะขอบคุณพระเจ้าดีค่ะเพราะว่าการถืออดอาหารและอธิษฐานนั้นเป็นการที่สิ่งหนึ่งคือเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่นะคะคริสเตียนนั้น จะมีชีวิตอยู่ด้วยการอธิษฐานอธิษฐานกับพระเจ้าเราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานเข้ามาหาพระเจ้าด้วยการนมัสการอธิษฐานกับพระองค์อันนี้เป็นทั่วไปนะคะที่เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนนั้นเราก็จะเป็น คนที่เข้าหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานใช่ไหมคะร้องทูลวิงวอนอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะนมัสการพระเจ้าและอีกอย่างหนึ่งก็คือ การถืออดอาหารและอธิษฐานนั้น เป็น อีกระดับหนึ่งนะคะที่ ให้ความสำคัญเพื่อ ถวายพระเกียรติพระเจ้าเพื่อว่าพระเจ้านั้น สิ่งที่เรานำมาทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพระเจ้าจะได้รับฟังแล้วพระองค์ก็ทรงตอบเร็วนะคะเพราะว่าเป็นการที่เรานั้นยกระดับการเข้าหาพระเจ้าโดยการที่เรานั้นประหารเนื้อหนังอดอาหาร เรามาดูนะคะในพระวจนะของพระเจ้ามัทธิวบทที่หกข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด เมื่อท่านถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ด้วยเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คน เห็นว่าเขาถืออดอาหาร เดี๋ยวแม่ระดาอธิบายนิดหนึ่งนะคะว่าการที่เราถืออดอาหารเพื่อเราจะเข้าหาพระเจ้าเพื่อเราจะเข้ามาอธิษฐานเข้ามานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าใน บางเรื่องเรื่องที่จำเป็นสำหรับเราที่เราจะเอามาทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ เนี่ยเราถืออดอาหารเราเข้ามาหาพระเจ้านี้ พระวจนะของพระเจ้าว่า เราอย่าทำหน้ามอมแมมอย่าทำให้เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเรานั้นถืออดอาหารเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้ว่าเราถืออดอาหารอยู่นะคะแต่ถ้าคนอื่นจะรู้ ก็รู้ได้ อ่าหรือว่าอาจจะมีคนที่ เอาอาหารที่อร่อยอร่อยมาให้เราเราบอกเขาได้ นะคะเราบอกเขาได้ว่าเราถืออดอาหารอยู่ในช่วงนี้นะแต่ไม่ใช่ว่าเราไปโภชนา ว่าเนี่ยนะฉันอดอาหารฉันอธิษฐานฉันถืออด เราเราไม่ต้องไปบอกคนอื่นนะคะแต่ให้พระเจ้านั้นรู้เพียงกับเราแค่นั้นว่าเรานั้นถืออดอาหารอยู่นะคะ ต่อนะคะ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เราในที่นี้คือพระเยซู บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วนะคะ คนที่ถืออดอาหารอธิษฐาน ถ้าเขานั้นทำให้คนรู้ว่าเขาถืออดอาหารเขาอาจจะ อวดโชว์ให้คนรู้คนเห็นเพื่อคนจะเยินยอเขาเพื่อคนจะว่าเขานั้นเป็นคนฝ่ายวิญญาณเนาะโอ้เนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละที่พระเยซูบอกว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว เข้าใจไหมคะคือ คือมนุษย์รู้เขาเขาตั้งใจทำให้มนุษย์รู้เขาก็จะได้บำเหน็จของเขาจากมนุษย์แล้วแทนที่เขาจะได้บำเหน็จจากพระเจ้าแต่เขาก็ได้รับจากมนุษย์แล้วอ่า เรามาดูต่อในข้อสิบเจ็ดนะคะฝ่ายท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันใส่ศีรษะเพื่อคนจะไม่ได้รู้ว่าถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน อ่านี่คือคำสอนของพระเยซูนะคะพระเยซูสอนว่าถ้าเราถืออดอาหารนั้นให้เรานั้นทำแต่งตัวดูดีนะคะล้างหน้านี้หมายถึงว่าเราดูแลร่างกายของเรานะคะหวีผมหวีเผ้าเข้าทรงเรียบร้อยนะคะไม่กระเซาะกระเซิงไม่ทำหน้าซีดไม่ทำตัวหิวโหยนะคะทำตัวเป็นปกติเลยนะคะเนี่ยพระเยซูบอกว่าสิ่งที่เราทำนี้พระเจ้ามองเห็นพระเจ้าอยู่ในที่ลี้ลับพระองค์รู้ว่าภายในของเรานั้นทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะเราอดอาหารเราถืออดอาหารเราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์เราต้องการพบพระเจ้าเราต้องการให้พระเจ้ามาหาเรามาเยี่ยมเยียนเราให้พระเจ้ามาตอบคำอธิษฐานของเรา เนี่ยพระเจ้ามองเห็นพระเจ้าอยู่ในที่ลี้ลับพระองค์มองเห็นพระองค์จะประทานบำเหน็จ ให้กับท่าน คนละอย่างกันนะคนที่ถืออดอาหารแล้ว อวดโชว์ว่าตัวเองนั้นถืออดอาหารอยู่ ให้มันให้คนอื่นรู้เห็นหมดคนนี้เขาได้รับบำเหน็จของเขาจากมนุษย์แล้วเขาไม่ได้มีส่วนได้รับจากพระเจ้าแต่ถ้าคนที่ทำเนี่ยในข้อสิบเจ็ดนี้ฝ่ายท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันใส่ศีรษะเห็นไหมคะดูแลตัวเราเองให้ดีเรียบร้อยดูดีสะอาดเรียบร้อยนะคะสวยงามเพื่อคนจะไม่ได้รู้เราไม่ต้องจำเป็นต้องให้คนอื่นรู้เลยว่าเราถืออดอาหารอยู่นะคะนี่แหละคือคำสอนของพระเยซูว่า ให้เรามีท่าทีภายในให้ถูกต้องถ้าเราอยากถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆเราก็ทำเพื่อพระเจ้าเราไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์และเราก็ไม่ได้ทำเพื่อจะอวดโชว์ใครนะคะเราไม่ได้ทำเพื่อตนเองไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นมาชมเราว่าเราดีเราเก่งนะเราถืออดอาหารนะเราไม่รับประทานอาหารเลยเรารักพระเจ้าเรา เคร่งในการที่จะเข้าหาพระเจ้าในการที่จะเข้าไปอธิษฐานทูลกับพระองค์เนี่ยเราไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามาชมเรานะคะและเราก็ไม่ได้ต้องการหน้าตาด้วยแต่เราทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าของเราอาเมนไหมคะ ดูในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อสามสิบหกถึงสามสิบแปดมีผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่ออันนาเป็นบุตรีของฟานูเอลในเผ่าอาเชอร์นางชรามากแล้วนางอยู่กับสามีได้เพียงเจ็ดปีหลังจากแต่งงานแล้วก็เป็นม่ายมาจนถึงอายุแปดสิบสี่ปี นางไม่เคยออกไปจากบริเวณพระวิหารเลยแต่อยู่นมัสการถืออดอาหารและอธิษฐานทั้งกลางวันและกลางคืนในขณะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาขอบพระคุณพระเจ้าและกล่าวถึงพระกุมารให้คนทั้งหลายที่คอยการทรงไถ่กรุงเยรูซาเล็มฟัง คือพระวจนะนั้นได้กล่าวถึงหญิงคนหนึ่งที่ชื่ออันนานะคะ นางแต่งงานแล้วก็อยู่กินกับสามีได้เพียงเจ็ดปี แล้วสามีได้เสียชีวิตนางก็เป็นหญิงม่ายนางอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าถืออดอาหารอธิษฐานทั้งกลางวันและกลางคืนคือชีวิตของอันนานั้น มอบถวายแด่พระเจ้าค่ะเขามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าเขาไม่ไปอยู่นอกบริเวณพระวิหารเลยนะคะเขานั้นรักษาชีวิตถืออดอาหารนะคะถืออดอาหารแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้านะคะและนางก็เป็นผู้เผยพระวจนะด้วยนะคะได้พูดถึงพระกุมารคือพระเยซูที่จะเข้ามาบังเกิดในโลกนี้ได้พูดล่วงหน้าไว้แล้วนะคะให้คนทั้งหลายที่รอคอยการไถ่นะคะคนในยุคนั้นก็รอคอยเนี่ยรอคอยพระเยซูที่จะเข้ามาไถ่นะคะมามาไถ่กรุงเยรูซาเล็มก็คือคนอิสราเอลนะคะหลายคนก็รักษาชีวิตรอคอยนะคะรอคอยพระเยซู เชื่อในการที่เสด็จมาของพระเยซูในตอนนั้นนะคะนี่คือนางอันนานะคะที่ มีชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าก็เจิมพระเจ้าก็ใช้นางเป็นผู้เผยพระวจนะ เนี่ยชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าก็จะรักษาชีวิตในการที่ ถืออดอาหารอธิษฐานนะคะเข้าหาพระเจ้าอยู่เสมออยู่เสมอนะคะเนี่ยรักษาชีวิตไม่ไปอยู่นอกพระวิหารเลยอยู่แต่ในพระวิหารนะคะแล้วก็เข้านมัสการพระเจ้าในในวิหารของพระเจ้านะพระเจ้าก็เจิมท่านนะคะคนที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าก็เจิมนะเจิมมากขึ้นแล้วก็เป็นผู้เผยพระวจนะด้วย นะคะขอบคุณพระเจ้าอาดูในต่อ วัตถุประสงค์ของการถืออดอาหารและอธิษฐานนะคะ ประการที่สอง เพื่อเราจะทอมใจลงจำเพาะพระพักตร์พระเจ้านะเนี่ยให้เรามีเป้าหมายด้วยนะคะการที่เราถืออดอาหารอธิษฐานนั้นเราก็ต้องมีเป้าหมายที่จะเพื่อเรานั้นจะถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า รักพระเจ้านะคะยำเกรงพระเจ้านะ นี่แหละค่ะคือวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเราดูใน เอสราบทที่แปดข้อยี่สิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวไม่อ่าน แล้วข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่นคือ ที่แม่น้ำอาฮาวาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของเรา เพื่อจะทูลขอหนทางอันปลอดภัยจากพระองค์สำหรับเราลูกหลานของเราและข้าวของของเรา เนี่ย เอสราก็เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในพระวจนะนี้นะคะเราได้ ข้อคิดคือการถืออดอาหารและอธิษฐานนั้น เพื่อเป็นการถ่อมตัวลงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเราเข้าหาพระเจ้านะคะให้เกียรติพระเจ้ายกพระเจ้าขึ้นสูงแต่ตัวเรานั้นถ่อมลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นวัตถุประสงค์ในการที่เราถืออดอาหารอธิษฐานด้วย อาเมนไหมคะอ่า บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวเรานั้น หยิ่งหรือเปล่านะคะให้เราเริ่มสำรวจตัวเองว่าถ้าเราถ่อมกับพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นเราก็จะสามารถถ่อมต่อพี่น้องของเราถ่อมใจในคริสตจักรถ่อมใจในผู้นำนะคะบางทีอาจจะมีคำที่ เราได้ยินคำที่ไม่ถูกใจเรานะคะ เรายังขอบคุณพระเจ้าได้ไหม เรายังรักคนนั้นได้ไหมนะก็ดูตรงนี้สังเกตดูตัวเราด้วยนะคะถ้าเรายังรักไม่ได้ยังยังโกรธอยู่เนี่ยเราควรที่จะเข้ามา ขอกับพระเจ้านะคะถืออดอาหารเข้ามาขอความถ่อมใจถ่อมตัวลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกคนมีหมดแหละความหยิ่งในใจนะคะแล้วแต่ว่าใครจะมีมากมีน้อยใช่ไหมคะนะแต่เราสามารถขอกับพระเจ้าได้ ถืออดอาหารแล้วเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าขอให้พระเจ้าชำระเราให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจให้เราเป็นคนที่ถ่อมตัวถ่อมใจนะคะเนี่ยคนที่ถ่อมใจนี้พระเจ้ารักนะพระเจ้าโปรดปรานแล้วพระเจ้าจะยกเขาขึ้นให้พระเจ้าเป็นผู้ยกชู ดีกว่ามนุษย์ยกชูอาเมนไหมคะ นะพระเจ้ารักคนที่ถ่อมตัวถ่อมใจนะคะและคนที่ถ่อมตัวถ่อมใจก็ต้องถ่อมกับพระเจ้าก่อนถ่อมตัวถ่อมใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเราถ่อมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เราก็สามารถถ่อมกับคนอื่นได้อาเมนนะคะอ่าดูในสดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อสิบเมื่อข้าพระองค์ถ่อมใจลงด้วยการอดอาหารมันกลายเป็นการเยาะเย้ยข้าพระองค์ แปลอย่างนี้คือถ้าเราอดอาหารอธิษฐานนี่เราอาจจะ มีการทดลองทดลองทดสอบนะอาจจะมีคนที่พูดจาดูถูกเราพูดจาที่ไม่น่าฟังหรือพูดจาที่ ต่อว่าเรานะคะเนี่ยเราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราถืออดอาหารและอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่และอีกอย่างหนึ่งคืออาหารเมื่อเราอดอาหารนั้นอาจจะมีอาหารดีๆที่เข้ามาล่อลวงเรา <laughs> ทำให้เรานั้นทำให้เรานั้นอาจจะโอ้อยากจะกิน หรืออาจจะไม่ผ่านในการที่ถืออดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วอาจจะไปตัดสินใจกินไปขอโทษพระเจ้าอย่างนี้นะนะเราสามารถมีชัยชนะกับอาหารนั้นได้ถ้าเรามีความตั้งใจเนาะตั้งใจให้งานที่เราวัตถุประสงค์ของเราที่เราตั้งไว้กับพระเจ้านั้นให้สำเร็จนะคะเพื่อเรานั้นจะนะได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้านะคะอาเมนไหมคะเคยเจอไหมคะแบบนี้อ่าเคยเจอนะคะเวลาอดอาหารแล้วมักจะมีอาหารดีๆเข้ามาล่อลวงขอบคุณพระเจ้าเอาไปต่อนะคะวัตถุประสงค์ของการถืออดอาหารและอธิษฐานประการที่สามเพื่อคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดและความล้มเหลวของตน อ่านพระวจนะก่อนนะคะเนหะมีบทที่เก้าข้อหนึ่งข้อสองในวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้ประชาชนอิสราเอลได้ชุมนุมกันถืออดอาหารและนุ่งห่มผ้ากระสอบและเอาดินใส่ศีรษะและคนอิสราเอลได้แยกตนออกจากชนต่างชาติและยืนสารภาพบาปของตนและสารภาพกรรมชั่วแห่งบรรพบุรุษของเขานะคะ คือเราอาจจะมีการถืออดอาหารอธิษฐานเพื่ออะไรคะเพื่อ คร่ำครวญนี้คือการสำนึกในความบาปผิดของเราเนาะเราอาจจะทำความผิดต่อพระเจ้าหรือเราอาจจะทำผิดต่อมนุษย์แล้วเราเสียใจเราไม่อยากทำเลยเราไม่อยากเป็นเลยนะคะเราล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกมีความตั้งใจที่จะ ไม่ทำบาปบางบาปเราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะทำแล้วทำอีกแต่เราเสียใจเราเสียใจเราไม่อยากทำบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นบาปใหญ่ยิ่งมันไม่เป็นบาปใหญ่นี่แหละเราทำบ่อยอ่าไม่ยกตัวอย่างนะพอนึกได้อยู่เนาะอ่าบางทีเราตั้งใจว่าสิ่งนี้เราทำได้เราจะตั้งใจทำแต่เราก็ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกเราก็เสียใจในในบาปผิดที่เราทำไปนั้นนะคะนี่แหละค่ะการถืออดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าปลดปล่อยให้พระเจ้าช่วยเหลือเรานะคะเป็นการคร่ำครวญกับบาปของเรานั้นหมายหมายความว่าเราสำนึกในบาปนั้นเราอยากหลุดพ้นเราไม่อยากทำบาปต่อพระเจ้าอีกหรือไม่อยากทำบาปต่อมนุษย์ด้วยกันหรือในครอบครัวนะคะหรือคนที่เรารักนะคะนี่ให้เรานั้นสำนึกในบาปของเราแล้วก็เรามาเข้ามาหาพระเจ้าด้วยการถืออดอาหารนะคะให้พระเจ้าปลดปล่อยเราให้พระเจ้าช่วยเหลือเราอาเมนไหมคะหลายครั้งบาปนะคะบาปเราหลุดแล้วนะเราไม่ได้ทำมานานแล้วแต่บางครั้งเราเผลอทำเพราะว่ามันไม่ใช่บาปใหญ่แต่ถ้ามันเป็นบาปก็คือบาปนะคะสิ่งไหนที่มันอาจจะทำให้เรานั้นไม่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้า ยิ่งเรื่องการตำหนิเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตำหนิคนอื่นหมายถึงว่าต่อว่าเขาหรือตำหนิเขาเนี่ยก็เป็นบาปเหมือนกันนะมันเป็นวิญญาณศาสนาด้วยนะคะ การที่ตำหนิคนอื่นการที่ต่อว่าคนอื่นเนี่ย เป็นความบาปด้วยอันนี้แหละที่ที่ทำบ่อยบ่อยครั้งมากนะคะแต่เรารู้ว่ามันเป็นความบาปเราก็เข้าหาพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยโดยการอธิษฐานอดอาหารเนี่ย เราจะสามารถหลุดได้เมื่อพระเจ้าช่วยเราถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆพระเจ้าช่วยเราอยู่แล้วอาเมนไหมคะอาจไปต่อนะคะวัตถุประสงค์ของการถืออดอาหารและอธิษฐานประการที่สี่เพื่อคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดของคริสตจักรประเทศชาติและโลกอ่านพระวจนะเลยนะคะหนึ่งซามูเอลบทที่เจ็ดข้อห้าข้อหกแล้วซามูเอลกล่าวว่าจงประชุมคนอิสราเอลทั้งสิ้นที่เมืองมิสปาและข้าพเจ้าจะอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่าน อันนี้คือซามูเอลผู้เผยพระวจนะนะคะได้อธิษฐานเผื่อคนอิสราเอลเห็นไหมคะได้อธิษฐานเผื่อคนอิสราเอลนะคะเอาเราอ่านต่อไปที่ข้อหกเขาทั้งหลายจึงประชุมกันที่เมืองมิสปาและตักน้ำมาเทออกถวายแด่พระเจ้าและอดอาหารในวันนั้นและกล่าวที่นั่นว่าเราทั้งหลายได้กระทำบาปต่อพระเจ้าและซามูเอลก็วินิจฉัยคนอิสราเอลที่เมืองมิสปา จริงๆแล้วนะคะการถืออดอาหารอธิษฐานนั้นนะคะ เราถืออดอาหารอธิษฐานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะแล้วก็เพื่อเราจะถ่อมใจลงต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วก็เพื่อคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดและความล้มเหลวของเรา การถืออดอาหารและอธิษฐานเพื่อคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดของคริสตจักรประเทศชาติและโลก เราไม่ควรแต่ที่เราจะคร่ำครวญแต่เฉพาะบาปของเรา ไม่ใช่ว่าเราจะสารภาพบาปเฉพาะบาปของเราแค่นั้นก็จบไม่ใช่นะคะแต่เรานั้น สามารถอธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษและอภัยบาปให้กับผู้อื่นได้ด้วย นะคะเช่นคริสตจักรคริสตจักรของเราหากมีพี่น้องท่านใดที่เขานั้นอาจจะยังอยู่ในความบาปอยู่ยังทำบาปอยู่ถ้าเรารู้เห็นเราอธิษฐานเผื่อเขาด้วยอาเมนนะคะอ่าสำหรับคนอื่นนะคะหรือคริสตจักรนะคะแล้วก็สำหรับประเทศที่เราอาศัยอยู่ประเทศของเรานี้เป็นประเทศที่มีคริสเตียนน้อยที่สุดนะคะคริสเตียนนั้นไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราสามารถอธิษฐานเผื่อประเทศของเราได้นะคะเพราะว่าขอพระเจ้าเมตตานะคะส่วนมากมนุษย์คนทั่วไปก็จะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใน ต้นไม้กราบไหว้ต้นไม้กราบไหว้จอมปลวกใช่ไหมคะกราบไหว้รูปเคารพเนี่ยเห็นไหมคะเราสามารถอธิษฐานเผื่อเขาได้นะแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขาให้พระเจ้าเมตตาชำระให้พระเจ้า เมตตาเขาให้เขาได้รับพระพรให้เขาได้รับความรอดแล้วก็ทูลขอจากพระเจ้านะคะและอธิษฐานเผื่อโลกโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่นี้นะคะขอพระเจ้าปลดปล่อยให้คนมากมายได้กลับมาเชื่อในพระเจ้าได้กลับมารู้จักกับพระเจ้าได้รับความรอดจากพระเจ้าอาเมนไหมคะ เนี่ยเราคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดของคนอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นของคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติของเราไม่ว่าจะเป็นโลกใบนี้นะคะเราก็สามารถอธิษฐานเผื่อได้นะคะประการสุดท้ายวัตถุประสงค์ของการถืออดอาหารและอธิษฐานประการที่ห้าเพื่อแสวงหาพระคุณสำหรับภาระใหม่และยืนยันการถวายตัวแด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อ่านพระวจนะเลยมัทธิวบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาผจญ หรือมารมาเผชิญนะคะมาเผชิญกับพระเยซู และพระองค์ทรงอดพระกยาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนภายหลังพระองค์ก็ทรงอยากพระกายาหารส่วนผู้ผจญมาหาพระองค์ทูลว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหารฝ่ายพระองค์ตรัสตอบเขาว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คือพระเยซูนั้นได้ใช้พระวจนะของพระเจ้าทุกครั้งเมื่อต่อสู้กับมารนะคะเมื่อมารมาผจญพระเยซูนั้นก็จะใช้พระวจนะนั้นต่อสู้กับมารนะคะนี้พระเยซูนั้นอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนภายหลังพระองค์ก็อยากพระกยาหารเห็นไหมคะมารก็เข้ามาผจญเข้ามาทดลองพระเยซูในขณะที่พระเยซูนั้นหิวอาหารนะคะพระเยซูไม่ทำตามคำสั่งของมารซาตานอยู่แล้วเราก็เหมือนกันนะได้ข้อคิดจากพระวจนะนี้ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ได้มาจากพระเจ้านะเราอย่าไปทำตาม เราอย่าไปทำตามคนอื่นอาจจะมาแนะนำเราแต่ที่แน่ๆก็คือเบื้องหลังก็คือผีมารซาตานอาเมนไหมคะเนี่ยพระเยซูไม่ได้ทำตามมารแต่พระเยซูนั้นนำพระวจนะของพระเจ้ามาสู้กับมาร นะคะพระเยซูอดอาหารในครั้งนี้เพื่อเริ่มต้นพันธกิจของพระองค์เพื่อเป็นการยืนยันถวายตัวแด่พระเจ้าก่อนที่พระเยซูจะเริ่มพันธกิจเนี่ยนี่แหละที่พระเยซูอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนนี้ พระองค์เริ่ม อดอาหารอธิษฐานกับพระบิดาเพื่อพระองค์นั้นถวายตัวของพระองค์ที่จะเริ่มพันธกิจที่พระเจ้าทรงใช้พระองค์เข้ามานะคะเราควรอดอาหารเพื่ออธิษฐานและแสวงหาพระคุณในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะในการที่เรานั้นจะร่วมพันธกิจรับใช้พันธกิจของพระเจ้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะอดอาหารหลายครั้งก่อนที่จะออกพันธกิจเห็นไหมคะผู้นำสบก็จะพาให้พวกเรานั้นถืออดอาหารก่อนที่ออกพันธกิจหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มอดอาหารกันนะคะเนี่ยเป็นการที่เรานั้นเข้ามายืนยันกับพระเจ้านะคะว่าถวายตัวแด่พระเจ้าที่จะรับใช้พระองค์ การถืออดอาหารเข้ามาหาพระเจ้าให้พระเจ้านั้นเจิมให้พระเจ้ารับรองเราอาเมนไหมคะ นะ ทีนี้เรามาดูเป้าหมายในการอดอาหารอธิษฐานไม่ควรทำเพื่อเนื้อหนังของเรา แต่ทำเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า เราจะไม่อดอาหารอธิษฐานเพื่อเราจะหุ่นดีอุ้ยเราอดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้าดีนะเราได้อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็หุ่นดีด้วยเนี่ย แต่เราหุ่นดีอยู่แล้วนะคะแต่ให้เรามีเป้าหมายเพื่อเพื่อพระเจ้าเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า นะคะเพื่อชีวิตของเรานั้นจะจำเริญขึ้นฝ่ายวิญญาณเราจะเติบโตขึ้นเราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น นะคะเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้ามากขึ้น เมื่อเราเข้าอธิษฐานปุ๊บพระเจ้าสัมผัสเราปั๊บเนี่ยเราเพื่อแบบนี้นะคะเพื่อพระเจ้าจะเข้ามาหาเรามาเยี่ยมเยียนเราแต่ต้องเราให้เราสัมผัสถึงความรักสัมผัสถึงพระคุณความรักของพระเจ้าสัมผัสการทรงเคลื่อนทรงนำของพระองค์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะนี่แหละการถืออดอาหารของเรานั้นเรามีวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนฝ่ายวิญญาณอาเมนไหมคะอ่าสรุปแล้วการถืออดอาหารอธิษฐานนั้นมีทั้งหมด ห้า ห้าอย่างนะคะอ่าทวนหน่อยการถืออดอาหารอธิษฐานหนึ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรานะคะสองเพื่อเราจะถ่อมใจลงจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า สามเพื่อคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดและความล้มเหลวของตนสี่ เพื่อคร่ำครวญเกี่ยวกับบาปผิดของคริสตจักร ประเทศชาติและโลกห้าอันสุดท้าย เพื่อแสวงหาพระคุณสำหรับภารกิจใหม่ และยืนยันการถวายตัวแด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งอาเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าในบทเรียนนะคะ